อ่ะนะครับ วันละลำวันนี้นะครับ อยู่กับสุดยอดตัวละคร ของภารกิจ Annihilation เลยนะครับ KMS Magdeburg ครับผม
粘り強く拳を食らいな。勝利きっとこちらのものよ。粘り強く拳を食らいな。勝利きっとこちらのものよ。拳を食らいな。拳を食らいな。仕事、防弾だ。
อ่าแล้วก็ยังคงสับสนกับชื่อน้องนะครับแล้วสรุปชื่อมักเดเบิร์กมักเดบวกมักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเรียกน้องมักแล้วกันนะครับ น้องมัก น้องมักของผมนี่ รักมากนะครับ รักอีกแล้วนะครับ รักอีกแล้ว ดูดูร่องแขนนั้นมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคนะครับ น้องมาร์กนี่คือ มาดูมาดูเอ่อประเภทเรือของน้องกันก่อนแล้วกันเนาะ ประเภทน้องมาร์กนี่คือ light cruiser นะครับ light cruiser ของบ้านหลักเรานะครับ เยอรมันอีกแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เยอรมันทั้งนั้นแหละนะในเนี้ยมาดู stat ที่เลเวลร้อยยี่สิบห้ากันเนาะ เอช พี นะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ค่า firepower หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่าต่อต้านอากาศยานนะครับหนึ่งเอ่อสามร้อยแปดสิบห้า ก่อเป็นแบบ light นะครับ ค่าตอร์ปิโด สามร้อยสิบเจ็ด นะครับ ค่าความแม่นยำ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่า reload สองร้อยเจ็ด นะครับ ค่าหลบหลีกสองเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่า cost สิบเอ็ด speed สามสิบหก luck ห้าสิบ เป็น stat ถ้าถ้าดูดีๆเนี่ย stat Magdeburg นี่คือเลือดเลือดเนี่ยจะน้อยกว่า ซี แอล ในทั่วๆไปเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆนะประเภท ซี แอล ของ Iron Blood เนี่ยมันเป็นประเภทไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนกับ ซี แอล บ้านอื่น คือ ซี แอล ในจุดเด่นเขาคือต่อต้านอากาศยานอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้คือจุดเด่นของ ซี แอล แทบจะทุกลำในเกมอยู่แล้ว มันไม่ใช่จุดเด่นหรอก มันเป็นจุดแข็งของประเภทเรือนะครับว่า ซี แอล เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วการต่อต้านอากาศยานของจาก ซี แอล เนี่ยแทบน่าจะเป็นการต่อต้านอากาศยานที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วนะ พวกค่า stat อะไรพวกนี้ Magdeburg มันจะ มีบางจุดที่น้อยกว่า แต่ก็จะมีบางจุดที่แข็งระดับหนึ่งเลยก็คือค่า reload ค่า reload Magdeburg นี่ค่อนข้างเยอะนะสองร้อยเจ็ดเยอะเลย ค่าความแม่นยำร้อยสิบแปดเยอะเยอะเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เยอะเวอร์แต่เยอะอยู่ หลบหลีกร้อยยี่สิบเจ็ดถือว่าโอเคนะครับสำหรับ ซี แอล ถือว่าโอเคเลย luck ห้าสิบก็เป็นเรือเป็นเรือกระดาษอะนะเขาก็เลยเอาไปแปะ luck มาให้หน่อยนะครับสักห้าสิบอ๋อแล้วก็ลืมพูดถึงค่าหนึ่งไปด้วยเนาะ ค่าต่อต้านเรือดำน้ำนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลืมลืมลืมไม่ค่อยได้อ่านเรือกองหน้าครับขออภัย ค่า anti-air สามร้อยแปดสิบห้าเยอะเยอะนะครับ ค่อนข้างไปทางเยอะเลยนะ firepower ร้อยเก้าสิบ เยอะไหม ส่วนตัวส่วนตัวผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ยังไม่ได้เยอะเวอร์อ่ะให้เยอะแล้วกันแต่ไม่ได้เยอะเวอร์ดีกว่า เอช พี เอช พี นี่น้อยนะ สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นี่เอาจริงๆคือน้อยน้อยน้อยกว่า ซี แอล หลายๆลำเลยนะ ซี แอล บาง ซี แอล แต่ไม่ต้องไป ซี แอล เยอรมันด้วย ซี แอล แบบของประเทศอื่นก็น้อยกว่านะ ถามว่า ทำไมน้องถึงบอกว่าน้องอยู่ในภารกิจเป็นสุดยอดตัวละครภารกิจ Annihilation ก็เดี๋ยวไปดู skill กันแล้วกันเนาะ พูดถึง stat รวมๆแล้วคืออยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่อนไปทางดีเลยนะสำหรับ Magdeburg มาดู Efficiency ก่อน Efficiency ของ Magdeburg เนี่ยน่าสนใจนะครับปืนหลักนะครับ ซี แอล กันนะแสดงผล หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งกระบอก ตอร์ปิโดนะครับแสดงผล หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีสองชุดนะครับ Anti Air แสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีหนึ่งกระบอก ถ้าสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆคือ Efficiency ของ Magdeburg เนี่ย เรียกได้ว่าพรีเมียมพรีเมียมมากๆเลย ปืนหลักนี่แรงระดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ถ้าเทียบเป็น Efficiency นะ น่าจะเท่าที่ผมจำได้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ ซี แอล เยอะ เท่าที่ผมจำได้คือจะแพ้เนปเอเนปจูนที่เป็นเรือวิจัยของอังกฤษนะครับ แล้วก็คีรอฟที่เป็นเรือโซเวียต Efficiency สองลำนั้นนะหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์นะครับ แต่ Magdeburg เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผมไม่รู้นะว่ามี ซี แอล ลำไหน Efficiency เยอะกว่านี้ไหมแต่ Magdeburg น่าจะอยู่ใน gen ต้นๆเลยนะครับ น่าจะอยู่ในแบบว่าเกรดต้นๆเลยสำหรับค่า Efficiency ปืนหลักที่แรงขนาดนี้นะ ตอร์ปิโดกลางๆครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เปอร์ที่โอเคนะ ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์ก็กลางๆสำหรับ ซี แอล อะนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์มันกลางๆอยู่แล้ว ถึงบอกว่า Efficiency ของ Magdeburg นี่ค่อนข้างพรีเมียมมากนะครับ ก็คือ ไม่มีไม่มีอันไหนที่แบบมันดูต่ำกว่าเกณฑ์เลย มันจะมีแค่เท่าเกณฑ์กับสูงกว่าเกณฑ์เลยนะครับ นี่คือจุด จุดที่น่าสนใจของ Magdeburg มากมากๆเลยนะครับกับ Efficiency ส่วนเรื่อง skill มาดู skill กันนะครับ skill แรกของ Magdeburg นะครับ เมื่อกองเรือที่เรือลำนี้อยู่เนี่ยทำการจมกองเรือศัตรูก็คือแบบระเบิดม็อบม็อบนั้นเลยนะ ไม่ใช่แค่ลำเดียวในม็อบนั้นนะ คือทั้งม็อบนั้นเลย จะเพิ่ม deal damage ให้กับตัวของ Magdeburg เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สูงสุด สี่ ครั้งก็คือเคลียร์สี่ม็อบอ่ะ คุณก็จะได้ damage ถาวรตรงนั้นไปเลยนะ จนกว่าจะออกจากไอ้ world นั้นไปอะนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เขาโน้ตไว้ให้นะครับ ถ้าไปอยู่ใน Operation Siren นะครับ skill นี้จะส่งผล stack ต่อหนึ่ง stack ในแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่า ใน Operation Siren มันไม่มี buff มันไม่มีกระสุนนะครับ มันก็เลยลงได้เรื่อยๆครับ Magdeburg เลยค่อนข้างเก่งนะใน Operation Siren ในการเคลียร์ม็อบนะครับ เพราะว่า damage ปกติอะถ้า buff กระสุนมันหายใช่ไหม buff ก็กับอารมณ์แบบกระสุนมันต่ำกว่าสี่อย่างเงี้ย buff damage มันก็จะหาย แต่ตัวของ Magdeburg เนี่ยคือแบบมันสามารถ stack damage ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ได้สนใจกระสุนนะ อ่าพอไปอยู่ใน โอ พี เอส มันก็เลยต้อง nerf ลงมาหน่อยนะครับ ก็เข้าใจได้ ส่วนที่สองนะครับ เมื่อเรือลำนี้โจมตีศัตรูในการในการต่อสู้นะครับ เพิ่มค่าความแม่นยำและค่าการหลบหลีกของเรือลำนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุด สี่ ครั้งเพิ่ม ยี่สิบ เปอร์ ถ้าไปดู stat ตะกี้นะครับ ค่าความแม่นยำกับค่าการหลบหลีกของ Magdeburg เนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะ เพิ่มอีก ยี่สิบ เปอร์นี่คือเยอะทันทีครับ จากมาตรฐานก็คือกระโดดไปเลยนะ แล้วก็การนับเคาน์เตอร์ของ skill พวกนี้จะ reset ทันทีนะครับ เมื่อย้ายไปแผนที่ใหม่ หรือว่าเปลี่ยนทีมนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนการจัดทีมอ่ะ อันนี้พูดถึงในกรณี โอ พี เอส นะครับ อ่ะเขาโน้ตไว้ให้ก็เอามาหน่อยแล้วกันเนาะ skill ที่สองครับ มาดู skill ที่สองกัน เพิ่ม anti-air ของเรือลำนี้ตรงๆเลย สิบห้า เปอร์เห็นไหม buff stat อีกแล้วนะครับ buff stat อีกแล้ว anti-air ของ Magdeburg นี่อยู่ในเกณฑ์ที่เยอะอยู่แล้วนะ เยอะเลย พอเข้าอีก สิบห้า เปอร์เนี่ยคือเยอะ เยอะทันทีนะครับ เยอะสุดๆ แต่ไม่ได้แบบทะลุไปเท่าพวกอเมริกาไม่ใช่นะ อ่า แล้วก็มีส่วนที่สองครับผม สามวินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับ แล้วก็ทุกๆ ยี่สิบ วิมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไป อืมอีกอันนึงคืออะไรเนี่ย แท้อ่าส่วนที่สามนะครับ ถ้าหากกระสุนชุดพิเศษไม่ได้ถูกยิงออกไปนะครับ จะเพิ่ม firepower และค่าตอร์ปิโดของเรือลำนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทน stack ได้สองครั้งนะครับ เมื่อ stack อันนี้ครบสองอันนะครับ จะเพิ่มโอกาสเพราะการยิงชุดพิเศษเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที ก็คืออารมณ์แบบว่ารอบแรกคุณก็ไม่ติด รอบสองคุณก็ไม่ติด รอบสามเนี่ย รอบสามนี่คือจะบังคับติดเลยนะครับ ถ้าสองรอบแรกไม่ติดนะ แล้วก็หลังจากการรบครั้งที่สองและสี่ในการต่อสู้จะ empowered ก็คือ เมื่อ Magdeburg สู้ครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สี่กระสุนชุดพิเศษมันจะแรงขึ้น อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยถึงบอกว่าตัวนางเนี่ย อ่า มาคุยภาพรวมกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวนาง เออ มันมี เอ แอล เอ อีกอันนะครับ แต่ว่ามัน เอ แอล เอ ของ Magdeburg ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ มันเป็นแค่แบบกระสุนปิ้วๆๆออกไป ไม่ได้แบบว่ารูปแบบต่างจากลำอื่นเท่าไหร่ ขอข้ามไปนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยตัวนางเองเนี่ยเป็นตัวที่ damage ไม่ตกนะครับ เป็นตัวที่ damage ไม่มีทางตกเลยนะ ตัวอื่นลง map buff กระสุนหมด damage ตกใช่ไหมแต่ Magdeburg เนี่ยมันได้ buff จากไฮมาก็คือ skill แรกของนางนะครับ มันเพิ่ม damage ถาวรนะครับ เป็นเป็น deal damage ด้วยนะ มันก็เลยอารมณ์ง่ายๆอ่ะเหมือนกับว่ามันตัดเรื่องแบบ buff กระสุนหมดออกไปนะ แต่ว่าถ้ากระสุนเหลือศูนย์เนี่ยก็ยังมีผลอยู่นะครับ แต่อารมณ์แบบว่ากระสุนเหลือต่ำกว่าสี่อย่างเงี้ย เออ ในขณะที่เรือลำอื่นมันไม่ได้ buff damage แต่ Magdeburg ก็ยังได้อยู่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีเพิ่มค่าความแม่นยำแล้วก็ค่าการหลบหลีก ยี่สิบ เปอร์ อันนี้เยอะนะครับ ค่าความแม่นยำนี่มีผลกับการยิงติด critical ด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องคำนวณหลายๆอย่างนะ แล้วก็ค่าการหลบหลีก ยี่สิบ เปอร์ก็ดูดีนะครับ stat เพราะว่าอย่างที่บอกไป Magdeburg เป็นเรือที่ stat พรีเมียมมากนะครับ ทั้ง Efficiency ทั้ง stat เนี่ยจะมีด้อยก็คือแค่แค่ เอช พี เอช พี จะน้อยไปหน่อยนะครับ ต่ำต่ำกว่าเกณฑ์ของ เอส เอส อาร์ ที่ เอ ซี แอล ที่เป็น เอส เอส อาร์ ทั่วไปนิดหน่อยนะ แต่ก็แลกมาด้วยค่าความแม่นเอ่อค่าการหลบหลีกที่เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆเลยแหละ ถ้าเทียบกับในบ้านหลักนะครับ วงเล็บ แล้วก็จุดที่สองเนาะ Anti Air นะครับ ได้ไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้ Magdeburg ได้ boost stat มากี่อย่าง deal damage หนึ่งเอ่อแม่นยำสองหลบหลีกสามนะครับ เอ เอ สี่ Firepower ห้าตอร์ปิโดหก เป็นตัวเกณฑ์ stat ในตัวเองที่เก่งมากๆเลยนะครับ Magdeburg เนี่ย แล้วก็มีกระสุนชุดพิเศษที่ถ้าไม่ถูกยิงออกไปก็จะเสริมพลังให้นะครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยเคยได้ไม่มานั่งมองนางเท่าไหร่นะกระสุนชุดพิเศษนางเพราะจริงๆคือปืนหลักนางแรงมากครับ ถ้าเทียบกับ ซี แอล ด้วยกันเองในปืนหลักนางโคตรแรงเลยนะ แล้วคือพอมันอยู่ใน Iron Blood อะวิธี buff มันเยอะแยะไปหมดนะครับแบบเยอะแยะครับ เอสำหรับ Magdeburg นะครับ ก็ถ้าพูดในภาพรวมเลยแล้วกันนะ ข้อดีนะครับ เป็นตัวที่ damage ไม่ตกแน่นอนนะ คุณจะไปลงในแบบ map ที่แบบว่ากระสุนมัน อารมณ์แบบว่าคุณต้องการตัวตีม็อบ เจ๋งๆ ตัวหนึ่งที่ damage มันไม่ drop อย่างเงี้ย Magdeburg จะเป็นตัวเลือกที่ดีแทบจะที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนางนี่คือในขณะที่เพื่อน damage หล่นไปจาก buff กระสุนไม่มีใช่ไหมตัวนางก็ยังมี damage จาก skill แรกอยู่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สองก็คือ เอาตัวแรกเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะต่อตะกร้าสยาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ damage damage ดี พี เอส ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะ ถ้า skill สองมันมันเต็ม stack มันนะ มันก็น่าจะเยอะมากๆเลยนะครับ Firepower ยี่สิบ เปอร์นะ กับ deal damage เอ่อ ยี่สิบสี่ เปอร์ หกเปอร์เซ็นต์คูณสี่ หกเปอร์เซ็นต์สี่ครั้งนะครับ ก็คือคุณลองคิดภาพแบบเล่นๆดูอะดูดูสิดู damage ที่ Magdeburg สามารถดิวได้ คือมันแรงมากนะ ถ้าทุกอย่างมันเต็มนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าทุกอย่างมันเต็มนะ อ่าข้อดีออกมานี้ข้อเสียนะ ข้อเสียคือ Magdeburg เนี่ย เอช พี ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกับ ซี แอล ในระดับเดียวกัน เอช พี ค่อนข้างน้อยนะครับ จุดที่สองก็คือ ตัวนางเนี่ยต้องใช้เวลาครับ คือมันไม่ได้เข้ามาถึงแบบปุ้งปังปุ้งปังแรงเลยไม่ใช่นะครับ มันต้องใช้เวลาในการแบบว่า ค่อยๆทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆ ต้องได้สู้ครับ ต้องได้สู้ ต้องได้ ฆ่าบ่อยๆนะถึงจะเก่งขึ้นมา เป็นตัวที่ต้องใช้เวลาในการ boost damage ครับ อ่า อาจจะช้ากว่าพวกเรือ speedrun หลายๆลำนะ แต่ว่า Magdeburg ถูกสร้างมาให้เป็นตัวแบบว่าไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆแบบ กี้ไปชิดไปนะครับ กูจะฆ่าไปเรื่อยๆ ไม่สนนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อ่ะนะวันละลำวันนี้นะครับกับสุดยอดตัวละคร ในการทำภารกิจ Annihilation นะครับ ก็วันละลำก็น่าจะประมาณนี้นะครับ Magdeburg ก็เป็นเรือที่ใช้ง่ายใช้สนุกนะครับ ใครที่อยากได้ ซี แอล เจ๋งๆสักลำหนึ่งเลยนะ ผมกล้าพูดเลยนะว่า Magdeburg เป็นเรือที่เจ๋งมากนะครับ ใครอยากได้ ซี แอล เจ๋งๆสักลำนะครับ ลองปั้นนางมาใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะ หมดปัญหาเรื่องการใช้เรือหนึ่งลำในการเคลียร์ห้า node ไปทันทีครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ รอติดตามกันนะครับ วันละลำรอบหน้าจะเป็นลำไหนก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายครับ
I let you out of my life, I'm so much better. You thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. You thought that I'd be broke without you, but I'm richer. You thought that I'd be sad without you, I love harder. You thought I wouldn't grow without you, now I'm wiser. Thought that I'd be